สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นป .4 นะครับ นักเรียน วันนี้เรียนกับครูโน๊ตนะครับ ตอนนี้โรงเรียนเรานะครับยัง ไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้นะครับ นักเรียนให้นักเรียนนะครับ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ ตามนโยบายของโรงเรียนนะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้น้ำในโรงเรียนยัง เยอะอยู่นะครับ ไม่สามารถ มาโรงเรียนได้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดู บริเวณน้ำนะครับ น้ำในโรงเรียนนะครับ นักเรียนดูเลยครับ ยังครึ่งล้อรถอยู่เลยนะครับ ดูสภาพนะครับ ตอนนี้ครูโน๊ตอยู่บน แพนะครับ แพโรงเรียนนะครับ นะ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ นักเรียนครับในรายวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ทบทวนนะครับ ทบทวนเรื่องของการคูณนะครับ ก่อนที่ จะเปิดเทอมนะครับ1อาทิตย์นะครับ เราได้ลงทางโรงเรียนได้ประกาศนะครับ ประกาศ ให้มีการเรียนออนไลน์นะครับแล้วครูจะส่งใบงานให้นักเรียนนะครับทำลงในสมุดนะครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ แล้วก็เก็บไว้ส่งตอนเปิดเทอมนะครับ เป็นการทบทวนนะครับ เรื่องของการคูณเลขนะครับ ให้นักเรียนลองแสดงวิธีทำนะครับลองแสดงวิธีทำใส่สมุดนะครับ ตอนนี้นะครับคุณโนตก็อยู่บน เรือนะครับเนี่ยครับน้ำสภาพน้ำในโรงเรียนของเรานะครับ เนี่ยศาลานะครับ เป็นไงครับ <laughs> สภาพนะครับ นักเรียนตั้งใจทำงานนะครับ เดี๋ยวครู ขอ ไปทำภารกิจนะครับ เตรียมการสอนต่อไปนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีภารกิจในเรื่องของการทำความสะอาดอาคารเรียนนะครับดูน้ำอาคารเรียนของเราครับ นี่อาคารเรียนป .4 5 6 ของเรานะครับ นักเรียนอย่าลืมทำงานนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานเข้าให้ในกลุ่มไลน์ของพวกเรานะครับ อย่าลืมทำงานนะครับ แล้วเก็บมาส่งตอนที่มาโรงเรียนได้นะครับ นี่นะครับสภาพ โรงเรียนของเรา นะครับ น้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย